เอิ่ม
สร้างแน่
เออเออ
คุณอยู่ไหนอะ
บ้าน
ไม่ใช่ในเกม
ก็อยู่บ้านอ่ะ
chapter chapter อะไรดี
แพทเตอร์หนึ่ง
หนึ่งก็หนึ่ง เข้ามา
เก้า โอเคหนึ่งก็หนึ่ง
เออเข้ามาดิ
ไม่รู้หรอกว่ามันเกี่ยว
เออไม่อยากเล่นแล้ว
เอายังเนี่ย โหล แล้วไข่เข้าอีกคนนึงเนี่ย เดี๋ยวฮัลโหลเงียบจัง
เนี่ย มาแล้วครับปิดใหม่
เอ้าปิดไมค์ทำไม
เข้ามาแล้วเร็ว
เออให้มันไอ้ให้คนนั้นออกไปก่อน
เร็วไม่ต้องอยู่ในห้องมาข้างนอก ไปแล้วไอ้พวกตาไปแล้ว
โอเคไปไปละ
ว่าจะไปแล้ว
เออเออเออ ญาติกัน
อืม เออน่ารู้มากมันอยากรู้อ่ะ
The Mimic เอ๊ะเดี๋ยวนี้เขาทำสวยว่ะ
พอแล้วเขาถือของแม่พูดเนี่ยนะไอ้พวกเนี่ย
ฮะอะไรนะ อะไรนะ
มันคงที่พอดี ก็รอดิ
เฮ้ยยัดเคมันปรับใหม่โคตรเยอะอะ
ไปวะ
เอ็งดูดิปรับใหม่เยอะมาก
รอเด็ก
ปกติตรงไหนลองเดินดูดิ
อยู่ในเกมไอ้อ้วน ก็ง่ายๆเออไปถึงไม่พูด ไอ้อาไอ้บ๊อบบ๊อบเนี่ยคือมันตัวนี้ไอ้ตัวเรียคือพี่
บอกบอก
ไป
ไอ้คล้ายๆไมค์คราฟอะแล้วนึง มันมันเดินแบบแหลกๆยังไงไม่รู้
เออกระตุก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 อะไรมันเดินอย่างเงี้ย
เออก็นั่นแหละมันปรับใหม่ไง
นี่แม่งท่าเลยเหมือนกูจะหลุดแมปเลย อ๋อ
ก็
อ๋อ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  เสียหายแล้ว ไม่เองก็ไม่ต้องพูด
มันมันเดินค้างๆวะ เออยังมันเดินแต่มันก็มา
ทำไมกูเดินไม่กระตุกอ่ะ ตาย
อืมอืม
โอ้ยเวงวิ่งปุกปักปุกปัก
เฮ้ยปรับใหม่โคตรเยอะ
เรื่องไงวะ
ปรับใหม่เยอะมาก สวยมาก
กูยังเห็นแม่งปกติอยู่เลยแต่ถ้าเรือแม่งแบบมันก็หลุดแบบ
ปกติตรงไหน มันสวยมาก ลองดูดิลองดูข้างใน
แล้วไง
เฮ้ยกด E เปิดว่ะ เอา เอา เปิดไม่ได้วะ ฮะ อ๋อเปิดอ๋อเปิดได้ เฮ้ย ปรับใหม่
เข้ามาดิ โอ้
ทำไม
ตายเปิดประตูไม่เป็น
ทำไมเดินกระตุกกระตุกวะ มามามา
เดินตามไป
เหวอ่ะ
ไม่ต้องรู้เรื่องอะไรหรอก
โอ้ย กด E เปิดเชลโอ้โคตรสวย
นะถ้ากลัวผีต้องคือแบบไม่ต้องมาโทษพี่
เดี๋ยวนะมันเหมือน
โทษไอ้อา
ต่อครับ เย้ย แปลกุญแจ
กดวิ่งมาดิ
อื
มาสร้างใหม่ก็
ม
ลำบากมาก
สวยกว่าเดิมด้วย
สวยตรงไหนวะกูแม่งปกติ
เอ้ยอย่าบูลลี่เกมดิ เฮ้ยโหเลือดแม่งกระจุย
ไม่ได้บูลลี่เว้ยแสดงความคิดเห็นแย่
มันจะมีจัมป์สแกร์ป่าวะ อย่านะพี่ แม่งปรับใหม่มันไว้ใจไม่ได้เลย
โอ้ยอยู่เฉยๆพี่
กลับไปกลับไป
ไม่รู้รอยไฟ
ได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้วกลับมามาตามมาตามมาน้อง ตามมาดิตบง่าย
ทำไมไม่มีรองเท้าเลือดเลยว่ามันมีแต่ตรงเลือดอะ
เออมาก็น่าสงสัยถังสี ถังสีหมด
โอ้ โอ้ยพี่ไปไหนเนี่ย
ก็ได้กุญแจแล้วอ่ะ
ไม่ถึงไอโยงเนี่ยมันไปไหนของมันก็ไม่รู้
ก็มันมาตามเขาเนี่ย
อ้าว
เองอยู่ไหนของเอง
โอ้ยอยู่โรงเรียนมั้ง
ก็ในโรงเรียน
จะถามอยู่ข้างๆ
เฮ้ยเดี๋ยวนะจากสีชมพูกลายเป็นสีม่วง เอเค
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยไม่รู้ทางเนี่ย
เอ้า
โหล
เคยเล่น เคยเล่นจริงปะเนี่ย
ก็เล่นจริงดิแต่คนมันก็ต้องลืมมั่งแหละ
ไอ้ต้นซากุระกลายเป็นต้นอันนั้นน่ะ ต้นสีม่วง
เอาไปถึงตรงนั้นแล้วเหรอไอ้เหี้ยกูยังอยู่ที่เดิมเลย
เดี๋ยวนะเนี่ยข้างหลังเห็นไหมเนี่ย
มาแล้ว เฮ้ยไล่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 
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปด้วยครับไปด้วยครับโอ้ยโอ้ย
โซโล วีสอง
ต่อ
วิ่งมาตี้เดินมาชิวเลยเนาะ
ไม่ใช่พี่ อ้าว สปิน่าหมดอ่ะอ้วน
เอา
กูก็ถามแล้วแหละอยู่ไหนได้มันลำบาก มาหากูไงแต่อยู่กับเราตรงนั้นแหละ
ไอ้ดูดิต้นสีชมพูกลายเป็นสีม่วง
กูยังไม่ถึงเลย
มาเร็วๆดิ
เมื่อกี้กูเดินเหรอ
<laughs> วิ่งโคตรช้าเลย ดูดิ
ก็สีม่วงปะแต่แม่งกูชอบสีชมพูกูสวยกว่าเยอะแถมมึงแตกด้วย ทำไมหยกบางพวกเนี่ยมึงมึงมาทา มาคนแรกก่อนกูวะ
อืมขอดูก่อนไอ้ตัวแดงๆหายไปเปล่า เฮ้ยไอ้ตัวแดงหายไป
ทาวิ่งแม่งก็กระตุกกระตุกกระตุก
จำได้เลยตรงนี้แม่งมีจำสโอ้เอ็งดูดิแม่งแบบ
ไม่มีจัมสเกลโอ้ยเหี้ยแม่งปรับใหม่
ปะ เขาว่าจำสแกร์ชัวร์
กูยังเห็นเป็นการ์ตูนโง่เลย
เห็นไหมจำสแกร์ อุ้ยมืดว่ะ
มันไม่มีหรอกตรงนี้มันไม่จำเอ้ยแต่จำแหละแต่มันไม่น่ากลัว
เฮ้ยปรับใหม่โคตรสวย
เออปรับใหม่มันยังไม่สวยเยอะกูเดินจะกระตุกกูเดินกระตุก
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้มันปรับใหม่นี่หว่าอันนี้มันเป็น
ไอ้เหี้ยไม่
ร้องไห้
มีอะไรอ่ะ
ไปไปไป
ตายผีนั่งร้องไห้ข้างหลังไอ้เหี้ยเนี่ยเก๋
<laughs>
มันไปแล้ว
มันมืดจังวะแบบเข้าไปทีมืด
ทำไมกูเดินกระตุกจังวะแบบเหมือนจะหลุดแมปเลย ตายติดเก้าอี้ ผีไม่กลัว
กลัวเก้าอี้
กลัวติดเก้าอี้ครับ เขาต้องแบบเดินลำบากมากเลยเองเป็นไหม
ไม่เป็น ก็ปกติก็
เครื่องเอียงไปเอียงมาแล้วแหละจะเหมือนกูจะหลุดแมปเลย
สวยดี มืด มืดจังวะ
อ้าว
เอ้ยอันนี้มันน่าจะเหมือนเดิมนะไม่ไม่ปรับเปลี่ยน
เอ็นเดินมา
วิ่งไปเลยมันเสียเวลา
วิ่งก็วิ่ง
รอบนี้ทำไมมันยืนแบบนั้นวะน่ะแม่งปรับโมเดลใหม่มีขาด้วย
ยกอย่าถามอะไรที่มันไม่สำคัญเลยนะ
แม่ง รองเท้าสีอ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวก็วิ่งดิกดวิ่ง
เอ็งผีมันวิวัฒนาการวะตอนแรกมันไม่มีขาตอนนี้มันมีขาแล้วอะ
อะไรนะ
ผีมันวิวัฒนาการตอนแรกมันไม่มีขาใช่ไหมตอนนี้มีขาแล้วอะ
ต่อไปมันจะแบบกระโดดทับอะไรกู โยกเห็นเป็นหมาเหรอ
<laughs> ต่อไปมันน่าจะเอามันน่าจะเอามันน่าจะเดินสี่ขาเขาว่า
ว้าว
เอออยู่ในเมือง กูไม่ควรจะมา
เดินช้าจัง
เฮ้ยอ้วนรีบเหรออ้วนนั่งเดินเนี่ยเลยมันลำบากอ่ะมันเดินเดินกระตุกกระตุกอ่ะ
ทำไม ทำไมคนผอมเดินช้าจัง
โอ้โห ไขมันมึงช่วยเดินเนี่ยไม่มีไขมันช่วยเดินอ่ะ
<laughs> มันเกี่ยวกันที่ไหนวะ
อ้าวแล้วมึงเดินมากูได้ไงอ่ะต้องไขมันแน่นอน
เตรียมตัว เตรียมตัว
ว้าย
<laughs> เฮ้ย น้องยังไม่กลัวจริงดิ อัน
เมื่อกี้น้องกูกรีด เดินหน้าไอ้อ้วนกูจะไม่ได้ไม่ได้ดิ ตาย ผีมาแม่งก็ไม่กิน แล้วผีแม่งก็เปลี่ยนไปด้วยนะทำไมมันดูไม่น่ากลัวเลยอะ
เราก็เคยโดนแล้วไม่ใช่หรอ
อะไรอ่ะ เฮ้ยเขาเปลี่ยน chapter chapter หนึ่งแม่งเดินอย่างลำบากเลย
มันเหมือนทุก chapter เลยมั้ง มา ไม่รู้ว่ามันจะปรับเปลี่ยนไปหรือเปล่าห้องนี้
เขาเดินแบบไม่เคยเดินอย่างนี้นะก็ตกไปเดี๋ยวแม่งเหมือนจะลด map แล้วแหละ อยู่ไม่เป็นมั่งเหรอ
เปลี่ยนพื้นใหม่
เออกูหายละ ก็ไม่หายนี่หว่า เฮียเปลี่ยนใหม่ โอ้ยหน้ากูก็ตกหน้ากูก็ตก
แบบจำได้อ่ะ เออ โคตรเก่งอ่ะ
จะนำไปเพื่ออะไรเนี่ย
จำได้ว่ามันจะอยู่ฝั่งไหนวะ ไม่รู้อะ แต่ที่รู้คือ เดินไปก่อน
ก็ อยู่ข้างๆอยู่ไง เนี่ย ไม่รู้ แต่พี่เล่นบ่อยตามมาเถอะ เนี่ยทางนี้กูจำได้
ระวังหลงนะครับ
โคตรจริงเฮียรอยเลือดเต็มพื้นเลย
เฮ้ยเหมือนเหมือนปรับใหม่ด้วยว่ะ ปรับใหม่ให้งงกว่าเดิมหรือว่ามันปกติอ้าวทางเดิม
เออก็เรากุญแจอยู่นี่ไง
บุ้ม อ้าว
มันไม่ใช่เรื่องที่น่าถามนะพี่เดินไปเถอะ
มันคือถังสี
เฮ้ยโยกหยาบถามมากดิมันน่าหงุดหงิด เฮ้ยกูไม่กลัวผีแล้วไม่น่ารำคาญมันไปแล้วเว้ย
ก็ไปดีไม่กลัวผีอ่ะ
ซ้ายขวาวะไปซ้ายแม่ง
เออ ใครนำเนี่ย เดอะวิ่งดิ
ไปทางไหนอะพี่ไม่รู้ทาง
เดินเดินไปเถอะ
พี่จะไม่รู้ทาง
ทางตันตรงเนี้ย
นั่นเหรอกูกลับดิเดี๋ยวกูแบบกูจะหลุดแมปอยู่แล้ว แม่งกระตุกเกินปุยมุย ไปทางตรง อ้าว เอ๊ะ
ไปละจำได้ละ ผีตรงนี้มีจะมีอยู่ แต่
โอ้โหโอ้โห
ผีแม่งวิวัฒนาการ
โอ้ย ไม่ได้กินกูแล้ว
เอ็งผีแม่งวิวัฒนาการ
มัน หมี เอง
ฮะ
ผีไม่วิ่งไล่เขาแต่มันยืนเฉย
ผีแม่งวิวัฒนาการ
ไม่โง่กว่าเดิม
ไปไหนอ่ะ
ยังตายไงอ้วน
ตายแล้วไปไหนแล้วอ่ะ
พ่อก็ไม่เดินตามมัน ผีแม่งยืนโง่วิวัฒนาการจากที่โง่แล้วก็กลับเป็นโง่
เฮ้ยเอ็งมันยืนนิ่งอะ <laughs> เองเขา
อ่ะ
<laughs> เองเดินไปเอง ระวังครับระวังครับวิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ
เดี๋ยวก็เดินไปเถอะพี่ก็หาใครไม่เจอไปมั่วๆยอมรับมาเถอะพี่ไม่รู้เรื่องทางหรอกกูมั่วๆหรอก
อย่าตามมานะ อย่าตามมานะเอ้ยมันยังซูมหน้าจออยู่
ไม่รู้เห็นตัวเหี้ยอะไรวิ่งผ่านมาก็วิ่งดิอยู่เห็นพี่อะไร มันดูยากตรงไหนวะ
เดี๋ยวนะ
โอเคมันไล่ตามลงแล้วโห
โอ้โห มันจะ แม่งไม่นั่งพูดมาก โอ้โหหยุดเถอะหยุดเถอะ
เปิดประตูแล้วเองวิ่งเข้าประตูได้เลยนะ
รอดอ่ะ จะไม่รอด
เออจะถามทำไมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลยแล้วเอ็งรีบไปแล้ว ไม่รู้ทาง
<laughs> เอง
ไปมั่วๆไป
สำหรับเองนะเองกลัวผีแล้วกรี๊ดสำหรับน้องเองกลัวเอ้ยเห็นผีแล้วหัวเราะ
กูไม่ได้กลัวผี
เออไม่ได้ไปอีกแล้วแล้วกันมันก็ตกใจอาบัตตี้
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
โอ้
เหมือนอะไรผ่านหน้าเลย
ยมันไม่ใช่รัก
ไม่รู้ว่าแต่รู้วิ่งไปก่อน อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
ไปเลย ก็หาประตูดีแล้วเนี่ย
ชินแล้วนะแต่ไอ้ที่มันไม่หรอก
โอ้อย่าขี้อวดพี่ก็เคยชิน แค่ที่ขวานอ่อนเฉยๆ โอ้
เออผ่านแล้วนะคะ
แจกก่อน
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
เออไปไปไปแม่งนั่งบ่นคนเดียวโอ้
<laughs> เจอผีแล้วหัวเราะน้องเองอะ
ประสาท มันไม่กลัวกับความแบบอาจจะเป็นเพราะมันก็ดีมันติดตรงตุกอย่างเออ
ถ้าเป็นน้องเขานะ
ว่ากูหาข้ออ้างอยู่อยู่
กรี๊ด
เก่งไงลอยได้โอ้ถามพระเจ้า ไอ้เหี้ยกูตกแม่
ฮะ
ไม่เหมือนเราไม่ไม่แต่แม่งกูมาไม่ได้เลยกูดูแบบ ตอนนี้พี่เป็นไงเหี้ยอยู่ไหม
อยู่
ไอ้เหี้ยผ้ามันไม่โหลดอ่ะ
ไม่บักนะแมวเขียดเล่นใหม่
กดตายแม่งเดี๋ยว
กดตายแล้วแม่ง
ไอ้เหี้ยโหลดแบบให้กูได้กูแล้ว
อะไรอะไร
ขับอะไร อ้าวไอ้เหี้ยภาพกูแบบมันแบบสีส้มเต็มหน้าจอเลยนะ เนี่ย
หมุน ไม่
เออ แล้วอะไรเนี่ยกูบอกเลยเกมมันไม่มีคุณภาพ งั้นเปลี่ยนไม่ได้จนกว่าจะชนะไอ้อ้วน เอาไม่เล่นเหรอโอ้แม่งบอดว่ะโอ้
ไปเล่นนะพูดอย่างโง่
พี่พูดว่างั้นก็รอพี่ไปเล่นดิโอ้ไอ้อ้วน แล้วพี่อ่ะกูหน้าจอส้มหมดเลยเนี่ย กูทำอะไรไม่ได้เลย
ก็เดินได้
เดินได้ให้ได้แล้วกูนั่งนั่งมองหน้าจอที่ทำอะไรไม่ได้เลย ทำไมโทรศัพท์มันไม่ปิดทำไมมันปิดโทรศัพท์ของกู ก็เดินตามมัน